ดีนะเนี่ยเขาไม่กวนเราเลยอ่ะเขาเล่นกันทั้งคืน
โหย เดี๋ยว
เนี่ยดูในคอหักแล้วทำคอพับแล้ว เห็นไหม ทำคอพับแล้ว แมวทำตายแมวทำตาย
ฮะ
แมวทำตายแกล้งตายไงไอ้นี่จะได้กัดไม่แรง แมวก็ฉลาดไหมเนี่ยคอหักเลย <laughs> คอหักเลยนะเนี่ยพี่มาดูที่คอหักเลยอ่ะ ลุงเมย์มาดูแมวแกล้งตายเนี่ยคอหักเลยอ่ะ ทำไม่รู้เดี๋ยว
ถ้าเจอไอทีนะมีหวังจะเลือกแน่
เราทำนิ่งเราทำนิ่ง เราทำนิ่งเราทำนิ่งนิ่ง เราทำนิ่งไงแกล้งตายไงไอ้นี่จะได้เลิก ไอ้เจ็บแล้วเนี่ยอย่างนี้เจ็บแล้วนะอย่างนี้เจ็บแล้วร้องแล้ว เดี๋ยวถีบดูว่าถีบมันไหม
แล้วมาโตได้แค่นึงว่ามันจะโตเท่าไอ้นั่นอ่ะ
แมวโตกว่า แมวโตกว่าไอ้นี่เดี๋ยวเวลาใหญ่ไอ้นี่มันเล็ก มานี่มานี่
อันนี้ เจ้ามวยก็ไม่ว่าผมเขากล่องนะ อันนี้ผมจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาให้คุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยพี่ผมฝาก เลี้ยงเฉยๆ เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันไหนพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ จะเอากลับแล้วนะ ใครดูคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออเออ เออ เออ เออเออ เออ เออไปเออ คืนนี้จะนอนกับใครเออ คืนนี้จะลองอีกไหม เออเออ
ก็ให้มันนอนที่ร้านไง
นอนที่นี่แหละ เปิดพัดลมให้มัน ก็นอนได้แล้วยุงก็ไม่กัด เสร็จจับเสร็จแล้วบังคับแล้ว จับแล้วอุ้มแล้วเสร็จแล้ว เจ็บ ไม่กัด
อะไรดี